สวัสดีครับ นัทนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับผมเป็น Revo D เนาะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ รุ่น Prerunner รุ่นยกสูงนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นเกรด Mid นะคะ เกรด Mid เนี่ยก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับผม ส่วนเกียร์ธรรมดาเขาราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนหกพัน บาทนะครับผม แล้วก็เกียร์ออโต้เนาะราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะฮะราคาต่างกันอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผม สีขาวนะครับราคาจะถูกลงอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะพามาแนะนำนะครับเป็นโปรแล้วก็พร้อม อ่า แคมเปญนะครับพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจองช่วงนี้เนาะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับหรือว่าถ้าใครสนใจที่เป็นตัวดอกเบี้ยต่ำๆนะครับเรามีตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม ส่วนแคมเปญเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถทักแชทมาสอบถามโปรกับผมได้นะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็จะพามาชมฟังก์ชันรุ่นนี้ก่อนนะว่ารุ่นนี้มีออปชันฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะฮะ เราเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ที่เด่นๆเลยนะครับรุ่นนี้ก็คือจะเป็นตัว Mid เนาะ Prerunner ก็คือเขาจะได้หน้า Rocco นะครับมีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่แต่ก่อนจะไม่ใช่หน้า Rocco นะครับ นี่หน้า Rocco ก็จะดุดันประมาณนี้เลยนะครับ ทางเขาก็ ชุดกระจังเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ Rocco หมดเลยนะฮะ พร้อมกับไฟหน้านะครับ Bi-Beam แอล อี ดี นะครับผมไฟหน้าประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นกันนะฮะ รุ่นนี้ก็คือจะมีเซ็นเซอร์มาให้อีกสองจุดนะครับด้านหน้านะฮะ ส่วนด้านข้างนะฮะ ชุดแต่งนะครับก็คือจะ มีตัวเอ่อคิ้วทรงล้อมาให้ด้วยนะครับก็คือจะรับกันกับตัวไฟตัดหมอกเลยนะครับ จะเป็นดีไซน์ที่เชื่อมเข้าหากันเลยนะฮะ ส่วนล้อแม็กนะครับ จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมสำหรับรุ่น Mid เนาะ จะเป็นลายประมาณนี้เลยนะฮะสวยงามมากๆนะครับรุ่น Mid เนาะ ถือว่าเป็นรุ่นนึงที่ขายดีมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็คือจะได้เป็นกระจกมือจับนะครับเป็นแบบโครเมียมนะฮะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะฮะ พร้อมมีตัวอักษรคำว่า Hilux ด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ตัวสูงก็จะได้เป็นตัวบันไดข้างนะครับ มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับผม พามาชม ภายในห้องโดยสารด้วยนะฮะ ห้องโดยสารเนี่ยรุ่นนี้ก็คือจะได้เป็นเบาะหนังครับพร้อมเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมสำหรับ ผู้ขับขี่เท่านั้นนะฮะ ภายในก็ดีไซน์ประมาณนี้เลยนะฮะ อ่าอย่างพวงมาลัยก็คือจะมีปุ่มพวกควบคุมเครื่องเสียงนะครับ อ่าควบควบคุมตรงหน้าจอเรือนไมล์เนาะปุ่ม multifunction นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวหน้าจอเครื่องเสียงประมาณนี้นะครับ สามารถมองกล้องถอยหลังได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะฮะ แอร์ก็เป็นแอร์แบบ manual นะฮะ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้ล็อกแล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับเหมือนที่ผมแจ้งไปในคลิปเลยนะครับ ต้นต้นคลิปเนาะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ก็ดีไซน์ประมาณนี้นะครับสำหรับหัวเกียร์เขาเนาะ มีโหมด Eco นะครับ แล้วก็โหมด Power ให้ด้วยนะฮะ ต้องการใช้โหมดไหนก็สามารถ กดปุ่มได้เลยนะฮะ นี่ ส่วนด้านหลังนะฮะ มีคำว่า Prerunner ด้วยนะครับ เป็นสติกเกอร์นะที่มีมาจากโรงงานเลยนะครับ ส่วน ไฟท้ายนะครับ เป็นดีไซน์ประมาณนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับผม นี่ พร้อมมีตัว ฟอนต์นะครับคำว่า Toyota Hilux แล้วก็ Revo นะฮะ ด้านท้ายนะครับ ตัวกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะครับ สีเทาๆนะครับ พร้อมกับนี่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีก สี่ จุดนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นกล้องมองหลังนะฮะ สายประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถ ทักแชทนะครับ มาสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ โปรโมชั่นก็มีดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าถ้าคนไหนที่ต้องการเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราก็มีแคมเปญตัวนี้ไว้รองรับลูกค้าอยู่แล้วนะครับผม ว่าบางคนต้องการส่วนลดชุดแต่งครับ ก็สามารถ ทักแชทมาสอบถามผมได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ